ผมให้ดูสภาพนะครับ ตอนที่ทิ้งไปนานนะครับ นี่ กระเบื้องมันก็แตกไปบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะถ่ายกล้องให้กับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ส่วนตรงนี้ <laughs> ต้นผักเหนียงของผม นี่ อันนี้ก็ใช้สังกะสีเหลือๆนะครับ มาทับเอาไว้ มันมีอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่ หญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วก็อันนี้นี่นี่ไม่มีหลังคา มันผุแล้วก็หักไปนะครับ ฝนตก นี่หญ้าขึ้นเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาจัดการ เดี๋ยวผมจะติดโกโปรนะ แล้วก็จะทำไปด้วยให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้เวลาผมจะรื้อก็ต้องใส่ชุดดีกว่า เพราะว่ามีน้องผึ้งอาศัยอยู่นะในเนี้ย เนี่ยหญ้าขึ้นเต็มเลย นี่นี่มีผึ้งอยู่นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เวลาถ่ายทำไปด้วย แล้วก็รื้อตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ตรวจเช็คสุขภาพไปด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ร่มรื่นแบบนี้ผึ้งชอบนะครับ ลองไปทำดู ถ้าหากว่า สงสัยว่าจะทำยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ